สวยแล้วก็ไอ้นั้นมันเสียค่าเข้าคนละ50
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำงานทำงาน
ชวนกูคุยซะจนกูวิ้งไปหมดแล้ว เฮ้ยทิชชู่ทิชชู่สำหน้าที่มึงหน่อย
ค่าต่างชาติเสียประมาณ150หรือ350
ทายทายทายอ่ะ
นี่มึงเอากระมังมาบังกล้องกูอีกแล้ว
ทายอ่ะ
พี่ต้องทำอย่างนี้ คำนี้ได้ไหม กั้งมึงดูภาพเลยอย่างนี้ได้ป่ะ อย่างนี้ได้ไหม แล้วเอเขาแมวคุณรอแล้ว อ่ะไปพร้อมกล้อง
หนึ่งสอง สามเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนึ่งสอง
หยุดภาพนี้ไว้นะ
ไม่ว่าจะเชื่ออะไรวะ
ได้ จุ๊บจมูกเอจุ๊บจมูกเอ็ม
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เนื้อตัวมึง ทุ่มทุนสร้าง
ดูดิเหงื่อเสื้อเจมีแต่เหงื่อทั้งนั้นเลย
ดูเลย อ่ะค่ะ
จุบไปเลย
หน้าผากหน่อยหน้าผากหน่อยเออเอ็มย่อลงหน่อยเออ
เออ
เห็นไหมมงกุฎมันติดใช่ไหมเป็นอุปสรรค เอ็มเอามือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอามือเอออย่างนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเอามือเอามาประสานกันข้างหน้าลูก
ทำไงดี
หนึ่งสอง เดี๋ยวก่อนนะ
เออมือประสานใช่ไหม
เรามันเห็นใต้นี้ก็ได้นะ
ล็อกไหมล็อกไหมล็อกไหม ไป
เปลี่ยน หนึ่งสอง สาม
อินดี้อ่ะ
เอาดิ
อินดี้มาเร็ว
มาอินดี้ด้วยอ่ะ
อ่ะเอ็มเอด้วยนะ
จ้า
หนึ่งสองสามก็ให้กันหนึ่งสองสาม
ไปดิไปดิหนูถ่ายให้หนูถ่ายให้ไปไปตากล้องไปตากล้องไป
3 2 1ไอ้ยะ
ข้างตัวสั่นแล้วอ่ะ ไอ้ข้างจะหล่น
ขาสั่น
เอาไปไป
ตั้ม นี่ชื่อร้านอะไร
ไม่รู้สิ
ร้านอะไรไม่รู้ว่าโซล
เราเดินไปเราถ่ายไป
ซอล
โซ่
เราทำเพื่อเพื่อนเนาะ
มั้ง
อ้าวไม่พูดกันละตั้ม
เออเอวไว้หน่อยเออตรงนี้ก็ได้
ไม่ไหว ไอ้กุ้ง
ไม่ใช่ดิ เออต้องสลับกันแบบเมื่อกี้ที่เอ็มทำแต่ให้เอทำ
หนึ่ง
เออยู่นี่กัน เข้าไป
หนึ่งสอง สามปัดมา
ไม่มองกล้องไม่มอง
หนึ่งหนึ่งมอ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 งให้มองอันนี้มอง แล้วก็ไม่มองกล้องอัน
เอ๊ะ
ไม่ต้องขอโทษ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตัวเอง เราดี มองแป๊บนึงนะ
งั้นกูว่างานนี้มึงกลับไปทำงานที่ประชา
ลูกฝีมือประโยชน์ทุกงาน
หาโฟกัสไม่เจอละ
หนึ่งสองสามโอเค พี่ก้า
ยืนชิดอีกหน่อยเออหันหน้ามาหันหน้ามาแบบเมื่อกี้เออหันหน้ามาสวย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 
มา หันหน้ามาหันหน้ามา
เดี๋ยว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 
ให้ ติดไปเลยติดไปเลย
ไอ้ช่อนี้นี่มันรำคาญผมมันจริงๆมา
มาหนึ่งสองสาม
ได้นะ
นี่เรา นี่เรา
เดี๋ยวสุดท้ายเราก็ไปจบตรงชายหาดรอนั่งอยู่กับพื้นนั่น
แล้วเขาไปหาที่ถ่ายเล่นที่อื่นอ่ะ เราไม่เราถ่ายกันเองอ่ะแบบว่าไม่ต้องใส่นี่ก็ได้
ได้ก็เดี๋ยวช่วง
ได้
เป็นที่ระทึก
บ่ายก็ได้ไงอันนี้ช่วงนี้ก็คือจัดเต็มชุดแต่งงานกัน
จัด
ช่วงบ่ายก็
เริ่มไกลแล้วเนี่ย
เดิน
จะเดินว่าเราจะเดิน
เลยเซเว่น
ที่เดินไปนู่นเลยอ่ะเลยเซเว่นอีกอ่ะตอนไปเข้าห้องน้ำ
แค่เดิน
ไปขับรถมาเลยค่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรก็ได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาเสียเวลา
ไกลไปไหน เอ็มเดินไปแล้วถ่ายจากข้างหลังเอไป
นี่ไงกั้งหินนี้ก็สวยนะ เห็นว่า
เออ
เออ
ไปเลยไปยืมประตูเขาหน่อย
ประตูไม้นั่นน่ะ
ประตูไม้เลยประตูไม้เลย
เจริญกรุงอ่ะ
ไปถ่ายภาพนี้อย่างนี้เขาก่อนภาพหนึ่ง
ใช่ เราคือหากัน
มอง กันมองกันหน่อยเออเราห่าง แต่เราก็ใกล้กันเฮ้ยแต่เขาว่ามันยืนตรงนี้ดีกว่าวะเพราะว่าผมจะติดฝนไม่ดี
5 บาท
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งขยับนะ อย่าเพิ่งขยับนะเอ็มแบบว่า
เออ
มอง
มองหน้าเขาสิ
เออ
eagle eye ตาเหี่ยว
เหยียบไปเหยียบไปเหยียบ
เอาดูไหม ต้อง
ไม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อยากได้ตรงนี้ แต่ทิ้งถ่ายแล้วทิ้งภาพตรงนี้ภาพนึงนะ
เออเอาเอา เออเอา ดีทุกอย่างดีทุกอย่างดีทุกอย่าง จ้างมาแพงแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ย
เหมาะตอนนี้กำลังดี
เฮ้ยทับตัวเองมั้งแก
ไม่เป็นไรเราอยู่ลอนดอนมาจนชินมาอยู่ที่นี่เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่
สาวฝึก เอา
เสียงมากเลยอ่ะ
หนึ่งสอง
ทำท่าไปเถอะไม่เป็นไรหรอก action ไปเลยเออนั่นน่ะ
แอร์ฟันด้วย
พาโยกมาป่ะ
ได้
กำลังสไตล์
เอ้ยขอท่าเมื่อกี้แต่ไม่มีแว่นขอท่าเมื่อกี้ไม่มีแว่น
ไม่มีบ้านดีกว่า
ท่าเมื่อกี้เออกำลังดีเออหันหน้ามาเอ็มเออ
ได้ตาแข็งป่ะถ้าตาแข็งบอก
อุ้มไหวปะ
ถ้าตามันแบบว่าไม่ยิ้ม
อุ้มไหวปะ อุ้มไหวปะ
อุ้มแบบไหนแล้วครับ
อุ้มยกขึ้นก็ได้นะไม่ต้องช้อนก็ได้ถ้าช้อนไม่ไหว
ไม่อยู่ กลางเอาอยู่ตรงกลาง
ไอ้
ได้
ภาพหนึ่ง
ถ้าได้ภาพอุ้มแล้วแจ๋วเลย
นกมา
เอา เออนั่นแหละเอามือเอาตรงกลาง
หนึ่งสอง
แข่งไว้แข่งไว้แข่งไว้ก่อนแข่งไว้ก่อน
อย่าเพิ่งนะ
แข็งอะไรแข็งวะ
หนึ่ง
ดียิ่งคิดลึกอยู่
แข็งแข็งหมอมันแข็งไว้ก่อน
หนึ่งสองสามยิ้มยิ้มยิ้ม
เหนื่อยแค่ไหนกูก็ต้องยิ้ม
สองกันสองกัน
นึกถึงตอนที่เราอยู่เขาช้างเผือก
สองกันมองหน้ากันมองหน้ากัน
เหนื่อยแค่ไหนเราก็ต้องยิ้ม
เอ็ม เอ็มเอ็มเฉียงนิดนึง
เออ ปิดหน้าหน่อยปิดหน้าหน่อย
อ่ะมองกันหนึ่งสอง สาม
นึกถึงวันที่เราไปเขาช้างเผือกด้วยกัน
ผมไม่ใส่นะ เหนื่อยมาก
หนึ่ง นี่แหละ
เอ็มเอามือข้างข้างนี้ลงมาหน่อย เออเอาเออประสานกันเออแต่ลงมาให้มันดูเป็นธรรมชาติ
โทรศัพท์มารับเร็ว
เดี๋ยวเสียงเข้าฟิล์ม
สาวมึงเกะกะ
อาจจะอยากมีกูเป็นฟอร์กาวก็ได้ แต่
นี่มันยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพ
เผื่อแบบมีก็หลุดไว้ดู
อ่ะ
เออโทรไม่ติด
บอกใครโทรมาอย่าเพิ่งคุย
โทรมา
แม่แล้วไปยกเว้นไปก่อน
แล้วจ่ายตังค์